สวัสดีค่ะ อูพัทรานิตบุญมีนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะนำทุกคนมาสู่ Talk with HRT ค่ะ Honda Racing Thailand นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอุ้นได้รับเกียรติจากผู้บริหารของทางไทย Honda นะคะ นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โต้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมโต้งนะครับจากมอเตอร์สปอร์ตไทยฮอนด้าครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
สบายๆกับเรื่องราวของ Honda Racing Thailand
ครับ
นะคะ ก็เชื่อว่ามีหลายอย่างที่เราน่าจะได้มาพูดคุยกันค่ะ
ยินดีครับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ซีซั่นนี้ด้วย 2026 นะคะ เชื่อว่ามีอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามรออยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีอะไรอยากจะมาฝากแฟนๆ Honda ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าความสำเร็จของ Honda Racing Thailand ในปีที่ผ่านมา มีรายการไหน มีทัวร์นาเมนต์ไหนบ้าง ไปชมได้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
2025 ปีสำคัญที่ไทยฮอนด้าได้เขียนประวัติศาสตร์ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยด้วยผลงานในทุกระดับและปิดฤดูกาลด้วย 19 win 50 โพเดียมจากทัพนักแข่ง Honda Racing Thailand การแข่งขันระดับโลก รายการ MotoGP ก้องสมเกียรติจันทรากับทีม Idemitsu Honda LCR ในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก นักแข่งไทยคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ไทยที่ได้เข้าแข่งขัน MotoGP แบบเต็มฤดูกาลพร้อมกับสร้างผลงานยอดเยี่ยม ด้วยการคว้า7แต้มในการแข่งขันระดับสูงสุดของโลก รายการ Rookies Cup และ Junior GP ไม้ขีเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์นักบิดดาวรุ่งที่เติบโตจาก Honda Academy ฉายแววในเวทีระดับโลก สร้างผลงานโดดเด่นได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการคว้าอันดับ 4 ที่เลอมองเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศส จบฤดูกาลด้วยการกวาด 58 คะแนนรั้งอันดับ 15 ของโลก ในศึก Rookies Cup และยังเก็บได้อีก 8 แต้มในการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์โลก Junior GP รายการเอเชียทาเลนต์คัพอุ้มนพนุชพงศ์บุญประเวศคว้าโพเดียมแรกในการแข่งขันเอเชียทาเลนต์คัพพร้อมกับจบฤดูกาลด้วยอันดับ 5 ตั้งแต่ปีแรกที่ลงแข่งขัน รายการเอเชียโรดเรซิ่งแชมเปี้ยนชิพรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ไทยชิปณัฐดินอภิรัตน์บัวพัฒน์นำทัพ Honda Racing Thailand บิด Honda CBR 1000 Double RR ทะยานสร้างสุดยอดผลงานกวาด 3 win 6 โพเดียม รวมถึงการคว้าแชมป์ใน race สุดท้ายที่สนามช้างบุรีรัมย์คว้ารองแชมป์ประจำปี 2025 มาครองได้อย่างสะใจแฟนๆชาวไทย รุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 นิก ธนัทละอองกลิ่นบิด Honda CBR 600 Double R คว้าชัยในสนามสุดท้าย จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 5 ในตารางคะแนนรวมระดับเอเชีย และไทยเป็กกฤษดาธนโชติคว้าหนึ่งโพเดียม ตั้งแต่การลงแข่งขันในปีแรก การแข่งขันทางฝุ่นนีโมจิระวรรณลักษณ์ยอดนักบิดทางฝุ่นเลือดใหม่จาก Honda Racing Thailand ประเดิมแชมป์ในรายการ FMSCP Thailand Motocross 2025 รุ่น MX1 และ MX2 นี่คือความสำเร็จของคนไทย ในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก
โอ้โหปรบมือให้เลย สุดยอดจริงๆนะคะกับปี
ครับ
2025 นะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตคือการที่เราได้เห็นนักแข่งไทย ไปโลดแล่นอยู่ใน World Championship ครบ 3 รุ่น
ใช่
ทั้ง MotoGP Moto2 แล้วก็ Moto3
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมันเกิดจากแรงผลักดันของทุกๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทีมผู้บริหารนะครับทีมงานรวมจนถึงนักแข่งด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราถือว่าเราเองเราต้องช่วยกันทั้งหมดทั้งทีม
ค่ะ อือหือ
นะครับของ Honda Racing Thailand ครับ ผมขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆ แต่ว่ายังมีความตื่นเต้นอีกเยอะแยะมากมายที่รออยู่ในปี 2026 ใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับ
ฟังเมื่อกี้นี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วนะคะ 2026 นี่จะมีอะไรที่รอเราอยู่บ้างคะพี่โต้ง
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าคำว่า Dare to Dream มันมีอะไรบ้างในปีหน้านะครับผมเชิญชมครับ
ความสำเร็จในปีที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้ Honda Racing Thailand หยุดอยู่เพียงเท่านี้ We Dare to Dream เรากล้าที่จะฝัน เรากล้าที่จะท้าทายในสิ่งที่ไม่มีใครกล้า ปี 2026 เราพร้อมยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการจับมือกับ Honda Racing Corporation ผลักดันนักแข่งไทยไปสู่การแข่งขันที่ท้าทายที่สุด การแข่งขันทางเรียบก้องสมเกียรติจันทราได้รับเลือกให้ก้าวขึ้นสู่ทีมโรงงานภายใต้สังกัด Honda SRC ลงสู้ศึกใน World Superbike 2026 ควบรถ Honda CBR 1000 Double RR หมายเลข 35 การแข่งขันทางฝุ่นนีโมจิระวรรณลักษณ์เจ้าของผลงานสุดร้อนแรงในปีที่ผ่านมา ได้รับเลือกให้เข้าสู่สังกัด Honda SRC Asia ลงสู้ศึก All Japan Motocross 2026 ที่ประเทศญี่ปุ่นเต็มฤดูกาล นี่คือย่างก้าวแห่งประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่นักแข่งไทยจะได้ลงแข่งให้กับ Honda SRC ทั้งทางเรียบและทางฝุ่น The Next Successor ภายใต้โครงการ Race to the Dream ไม้ขีดเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์ได้รับเลือกให้ลงแข่งขันในรายการ Moto3 Junior และ Rookies Cup เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการก้าวสู่การเป็นนักแข่งระดับโลกในอนาคต ด้วยเป้าหมายที่จะสร้างผลงานติด 5 อันดับแรกในทั้งสองรายการกับรถหมายเลข 85 อุ้มนพรุตพงศ์บุญประเวศพร้อมรับความท้าทายใหม่ในฐานะคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับเลือกให้ลงแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนยุโรปรายการ Moto4 European Cup ควบคู่ไปกับ Moto4 Asia Cup ตลอดปี 2026 กับรถหมายเลข 20 ทีม Honda Racing Thailand จากไทย Honda ยังพร้อมไล่ล่าคว้าความสำเร็จในการแข่งขัน Asia Road Racing Championship อย่างต่อเนื่องและพร้อมที่จะท้าทายสู่ตำแหน่งแชมป์อย่างเต็มตัว ชิป ณัฐวิน อธิรัฐอ่วมหลักพร้อมรับความท้าทายสู่การเป็นนักแข่งที่ดีที่สุดในรุ่น Asia Superbike ไทย นิก ธนัท ละอองกลีบดาวรุ่งที่พร้อมแล้วสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต 600 เป็นปีที่ 3 ไทยเป็กกฤษดาธนาโชคพร้อมลงสู้ศึกในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต 600 เฟิร์มปัญจรุตจิตวิรุณชัยดาวรุ่งเจ้าของตำแหน่งแชมป์ Thailand Talent Cup ปีล่าสุดพร้อมพิสูจน์ตัวเองในระดับเอเชียในฐานะนักแข่งอาชีพเป็นครั้งแรกในรุ่น Asia Production 250 Young Talent Program สานต่อแผนงาน Honda Race to the Dream พัฒนานักแข่งไทยสู่ระดับโลกต่อยอดความสำเร็จของรุ่นพี่ด้วยการแข่งขัน Idemitsu Thailand Talent Cup เปิดโอกาสให้นักแข่งเยาวชนไทยได้ประชันฝีมือกับนักแข่งเยาวชนจากประเทศอื่นในเอเชียและพัฒนานักแข่งรุ่นเด็กผ่าน Honda Academy ที่จะมีการยกระดับความเข้มข้นในปี 2026 นี่คือแผนงานในปี 2026 ของ Honda Racing Thailand
โอ้โห เห็นภาพแล้วเนี่ยนะคะ 2026 นั้นตื่นเต้นเร้าใจ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปค่ะ เราไม่ได้มีแค่ Honda Racing Thailand แต่ปีนี้ผนึกกำลัง
ครับ
จับมือกันกับทาง HRC
ครับ
และ HRC ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ มีวิดีโอมาฝากเราด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Hello, Thailand fan. I'm Tetsuya Sasaki, the race engineer for Champ Car.
So I'm very happy working with Chantra the start season this year.
So I'm really excited to welcome Jake and Chantra to our team. So their passion and speed will take us to the next level.
So I believe is the talent and the technique from MotoGP. I'm so excited. I'm here in Jerez for testing. I'm prepared for everything for you, Chantra. I'm really, really wishing you a speedy recovery and a return to race. So we are team, so exciting, start working again.